มาแล้ว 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 สวัสดีพี่น้องป้องปาย วันนี้มาเบิ่งสองพ่อลูกนี่เด้อครับ โอ้ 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 เศษบ่ เศษจักเซน
เมตร 50
ฮะ
เหลือ 8 เมตร 50
เศษ
เศษทันทีแล้ว กับออก 50 แล้วก็ต้องเศษ
สิเอาเต็มบ่
แบ่งครึ่งกลางระหว่างตัวนามานู่น
เหลือ 3 เมตร 75 ใช้ 4 เมตร ฝั่งวงไว้นะ เหลือ 3 เมตร 75 ครึ่งกลางของมัน นั่นแหละ เป็นตัวนี้ 4 เมตร
เหลืออยู่ครึ่งกลางด้วย
เออ ครึ่งกลาง 4 เมตร โอ้ นั่นแหละ มันต้อง 4 เมตร 4 เมตร 25 ครึ่งกลางของมัน
4 เมตร 25 บ่
ครับ ครึ่งกลางมัน
แบ่งจากตัวนะฮะ
ครับ แบ่งจาก
แบ่งจาก 3 เมตร
3 เมตร 50 ขึ้นมา เพราะมัน 4 เมตร 50 เด้
แล้ววัดเต็มมามึงนู้นครับ
8 เมตร 50
8 เมตร 50
ครับ เต็ม
8 เมตร 50
จากศูนย์กลางตัวนี้แหละไป แล้วแบ่งเสาบ่
เป็น 4 เมตรเท่าไหร่นะ
เป็น 4 เมตร 25
4.25
ครึ่งกลาง
ดึงจากเสามาผมเบิ่งนู้น 4 เมตร 25
มาแล้วแบบนี้
4 เมตร 25 ตัวนี้แม่นบ่
วงไว้เด้อ 25 นะ
ตัวนี้
นี่ 4 เมตร 25
วงไว้เลย เออ วงไว้คือ
425 วัดจากนี้ไปตัวพุ้นเนาะ 3 เมตร 50 พุ้นเนาะ
4 เมตรอยู่นี่
425บ่
425 425อยู่นี่
เป๊ะ425ได้ครับได้ ถ้าเสี่ยว
25มันต้องเล็กต้องหนาได้ตรงโคเนาะเล็กโคมัน
3 เมตร50
เยินนะ
ถ้า4 เมตร 4 เมตร 4 เมตรทิ่มเลยนี่4 เมตรทิ่มแล้วมาวัดเอา4 เมตร 4 เมตรนี่ สิงามกว่า
432
เนาะ
ครับ
เสา4 ต้น
เสาสี่ต้นงำ
8 ต้น
เค
432ไปนั้นตัด4มันไปเลยผมว่าตัดทางตัดทางไปเลยนะก็มันไม่มีเศษมันเป็น เศษนั่นแหละครับมันเต็มพอดีครับนี้
เสา4 เมตร
ครับ
ความสูงมันได้บ่นี่
ความสูงเพื่อแล้วได้แล้วให้มันได้2 เมตร 50
2 เมตร 50
ครับเสียสูงกว่าหันกับมัน
ตัวล่างเลย
เงงวางเลย
ท้องล่างเลยมันบ่
ครับ
ท้องล่าง
สูงหลายกว่าหันมันที่งงยิงงงยิงมันเกิดบ่งาม
4 เมตร 4 เมตรบันไดขึ้นทางไหนบัดนี้
ที่ขึ้นทางนั้น
ขึ้นทางนั้น
ครับ
อ๋อ
มาทางที่มันสิเกะกะ
บันไดขึ้นทางนี้เนาะ
ครับ มันบันไดที่ขึ้นมานั้นหิมนี้ผมว่า มันสิยิงลงไปใส่เฮือนมันนะหัน ขึ้นมาหันแต่ที่ขึ้นมานี่ได้ บันได
เขาสิฮักไปได้ฮักไปนี่แล้วขึ้นมาที่บ่คือจังได
ขึ้นมานี่แต่ที่ขึ้นมาพี่
วางแผนไว้ฮะ
เพราะเฮือนมันที่นะหันเฮือนที่เชิงเสานั่นล่ะ ใครที่ขึ้นมาตรงมันขึ้นมาได้มันชันพิลึกนะ
ลงตรงนี้เนาะ
ต้องมีเฮือนมัน เฮือนมันต่างหาก ขึ้นเฮือนมันที่ก่อนจะขึ้นมานี่
บันไดขึ้นทางนี้
หรือจะสมัครข้างไหน
ถ้าตัวนั้นเป็นระเบียง ผมว่าสมควรขึ้นทางพุ้น
แล้วแต่
ทีนี้แล้วยัง
แบบใดเบิด
เพราะว่าอย่างเกิดการห้องมาปุ๊บเรียบร้อยเลยขึ้นมาได้เลยทางนี้
เราเพื่อจะเห็นเฮือน
เขาจะกันทางนี้
ออกมาไว้หันไปนี่พร้อมบ่ทั้งเดียว
ฮะ
มันเพื่อจะเห็นเฮือนออกมาไว้หันไปนี่พร้อมบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วนี่ห้องเกิดมันกั้นห้องบ่นี่ไหม
ไว้ตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหมเดี๋ยวเพื่อนมาเคยเอาแล้วพี่เพื่อจะเห็นเฮือนอันไว้หันไว้นี่
ขึ้นทางไหนได้เบิด
เอามาคุยตัวนี้ก่อนนู้นบัดนี้เวลาเฮาตั้งเสานี่เฮาสิใส่แผ่นเพจแผ่นหยังนี่บ่หรือไปได้อันนี้ตัวนี้
ใส่ก็
บ่ใส่กะสิอาตันเล็กสากนั้นห้องเล็กสาก
สิเอาเล็กซาก
ใส่เล็กซากเอาครับ
พ่อ
เดี๋ยวผมสิว่าเล็กซากเรื่องมานี่แล้วฮักขึ้นมานี่แล้วเอาเสา ใส่นี่เลยแม่นบ่
ครับ
แน่น
ตั้งเสา ตั้งเสา ตั้งเสาไว้เลย
ครับ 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 โอ้
ตัดตั้งเสาเลยครับ
เข้าใจตัวนั้น
ทีนี้ตัดตั้งเสาปุ๊บ
คุยเดียวกันได้เลยก็ได้
เฮาเอาเหล็กสากมาเลาะ มาเหล็กสากนี่มาค้ำระหว่างตัวนี้แล้วเชื่อมใส่เหล็กตัวนี้แล้วก็มาเชื่อมใส่ตัวนี้นี่
ครับ เชื่อมใส่เสานี้
เชื่อมใส่ตัวเสาเลยครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็เชื่อมไหน
ครับ ครับ
บ่ให้มันอันนั้นเลยนะครับ
เอาสองข้างเลยสากนี่
ครับ
เข้าใจไป เพราะเราต้องคุยเดี๋ยวก่อนนะ ทุกอย่างนะ
เฮ็ดลูกหนู เฮ็ดผูกรัดนะ
ครับ
ตัวนี้
ตัวเหล็กเสาเราจะเอาหนาอยู่แล้วนะ ผมว่ามันทางเชื่อมแน่
เอาตามนั้นแหละครับ 4 เมตรนั่นแหละ
เรียกต้นบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม
มันก็
สาม
ข้างละสี่ต้น
แปดต้น
มันก็สี่ต้นก็ข้างละ ก็
แปด นั่นก็แม่อันนี้ต้นหนึ่งเลย
ต้นหนึ่งมัน 6 เมตร ไม้เหล็กเส้นหนึ่ง 6 เมตร ตัดครึ่ง ตัดครึ่งก็ 2 เซน เป็น 4 เซนครับ
ครับ
เสานะ
ครับ
แต่ต้องอย่างหนา ต้องเน้นอย่างหนานะ
เพราะว่าแผ่นนั้นเหล็กสากเฮานั้นมันอันนั้นสิบ่ มันได้สั่งมาเลยเนาะ
เหล็กสากก็เอา
เฮามีได้ 6 เมตร สากใหญ่เลยซ้ำ
เออ ได้ ขอแต่มีสากข้างใต้นะครับ
สากบักใหญ่เลยซ้ำ
แม่น
สากแท้
มันต้องได้หักมุมได้ มันหักใส่ตัวนั้นมาเชื่อมแล้วก็ขึ้นมาพี่ได้
งานเชื่อมอะมันเป็นปกติของ แต่ว่าให้ฐานมันอันนั้นอยู่แล้ว หรือสิ
เฮาได้หักเอาง่ายๆ ที่เอาตัวนั้นหา เฮาได้หัก
หรือสิไปถักเทิงเอาบ่ ถักตรงนี้
เฮาสิถักพอแห้ง
นี่ นี่ นี่
อธิบายก่อน เดี๋ยว
นี่ นี่ นี่
เข้าใจอยู่ดอก แต่ทุกอย่างเข้าใจหมด แต่ว่าสิเอาไปได้ซื่อๆ นะ
นี่ นี่ เฮามาถักเอาในนี้บ่ ถักให้มันที่กันโยกนี่
ได้
ถ้าทรงเล้ามันต้องแบบนี้ได้
ครับ ครับ เพราะว่ามันสิตีหน้าจั่วใส่พร้อมแล้วนะ เพราะว่าถัก เออ หน้าจั่วมันก็มีอยู่แล้ว ถักที่จะตีหน้าจั่วเลยพอดี
เหล็กหน้าจั่วมันน่ะบ่ได้
เพราะว่ากลางสามตัวนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้คู่อันเลย
ครับ มันต้องมีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้ว แม่น แล้วหน้าจั่ว บ่มีหน้าจั่วที่บ่เป็นตาเบิ่งเลย ทรงหยังก็ยาก
มันต้องไปตีหน้าจั่ว เซล่าก็สั่งมาเพิ่ม นำกับอันมาที่สิมาตีนี่แหละ โครงไม้คือเดียวก็ต้องมีแบบนี้
มันยิงเหล็กสองตัวนี่ใส่อยู่ ได้เล่นฮาวอ้อมไว้นี่
เพราะว่าเหล็กสร้างเฮาต้องได้หักเอาได้ปาดด้วยคือใช้ตัวนะฮะ ที่เฮาสั่งมาเลยมันสิแล้วไปเลย มาตั้งจุดไปเลย
ก็แล้วแต่
เออ
เรามาก็สั่งเอา
มันสิหักเฮาพร้อมนะฮะ มันหัก โอ้ย
หักบ่หัก มันบ่ยากแล้ว เหยียบใส่ไฟเบอร์ งับเอาเลยแหละ เพราะมันบ่แปะเท่านั้นแหละ
มันบ่งาม มันบ่งาม
เอาไปดิ เอาไปนี้ ตั้งเสาซะก่อน
นะ ตั้งเสาซะก่อนละ ผมเข้าใจตัวนะฮะ
บัดทีนี้
แต่ว่าเหล็กสร้าง
เอาเหล็กอันน่ะมาค้ำเอา มันมีตัวซอยค้ำอยู่แล้วลุงศรี ซาก
เอาบ่เห็นอยู่แล้วอยู่ในพื้นเนี่ยฮะ เอาเหล็กกล้องมาแปะ
ซากเป็นตัวเสริมเอา
บ่ได้เว้าย่านบ่เห็น อย่าให้มันแข็งแรง บ่ได้เว้าย่านบ่เห็นนะ มันบ่เห็นอยู่แล้วล่ะ เออ
ซากเดียวจัง มันน่าจะเชื่อมแค่ตัวนี้ก็ได้ซากนะ หรือเชื่อมขึ้นมาก็ได้
เฮา ฮะ เตะหน้ามันเด้ มันก็ปูดได้บัดนี้
มันกดปูดอยู่แล้ว มันสีมันได้เก็บอยู่แล้วครับ อันนี้นะ
แค่ไม่เอาเข้าข้างใน ผมว่ามันสิดีกว่า นี่ เอาเข้ามา เข้ามานี่ แป๊บเท่านี้แล้วก็หักขึ้นมาใส่เสาเลยนี่ เนี่ยมันก็กดปูดนะครับ ถ้าบ่ใช่มันก็ปูด แต่มันก็เอาเข้าไปที่ได้ ถ้าจะกดปูดออกมาที่ก็แล่นขึ้นเสาเลย
ตรงห้อยต่อระหว่างตัวนี้เนี่ย มันสิเป็นอันนั้นคู่อยู่แล้วครับ สมมติว่า 4 เมตร ใส่ 4 เมตร 4 เมตรเนาะ 4 เมตรปุ๊บนี่ เออ มันต้องได้เดินคู่อยู่แล้วตัวนี้นะ
ครับ
มันต้อง ไอ้ตัวที่ว่างนี่ ตัวที่ว่างลงไปนี่ มันต้องได้ใส่สากอยู่แล้วครับ ตัวที่ว่างนะ บ่ต้องใส่เสาก็ได้ ใส่เหล็กตัวนี้นะ เหล็ก
ใส่เหล็กตรง
เหล็กตรงตัวนี้นะ ใส่สากนะครับ ตัวเสานะบ่สำคัญดอก
กบใส่สองอัน
เออ ตัวเสานะมันสิมีตรงอีกต่างหาก แม่นบ่ล่ะ
สามตัวผู้ยึดเสานะไว้ฮะ
แม่น
ยึดทั้งคอตัวนี้ ยึดทั้งตัวนี้
แม่น แล้วเฮายังสิถักอีกบัดนี้นะ ถักเพื่อยิงบ่ให้มันอันนั้นบึบบับอะนะครับ
คือแม่นก็เฮาก็บ่ต้องใส่แล้ว เอาใส่ตรงมัน
ใส่ตรง
ใส่ขางมัน
ใส่ตรง
ขางกับตรงแล้วก็
มันต้องได้ใส่อยู่แล้วสากนะ เสานะมันมีตรงบังคับอยู่แล้ว แต่ว่าอันตัวอันตรงที่บีบเสานะก็คือต้องใส่สากอีก เวลามันบ่ให้มันพลิกอะนะครับ
ครับ ครับ ใส่ครับ ใส่แล้ว
ไปลงไปสิเขียน
แต่แม่นมันก็ไม่โมะ ใครแม่นมันไม้กะ
มันกูโตว่าแล้ว
บ่เห็นแล้ว
นะครับ ก็เริ่มวางแผนนะครับ ชั้นบนตู้คอนเทนเนอร์นะครับ สูงเท่าไหร่นะ 2 เมตร 50 บ่
ครับผม
2 เมตร 50 นะครับ เสาด้านละสี่ต้นนะครับ
เดียวกับตู้คอนเทนเนอร์
เป็นทรงเล้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
เฮา